ก็มาถ่ายเพื่อนเรานะครับทุกคน
เตยา
<laughs>
ยาเต
กำลังโสดตึงอยู่
ยาเตยายา
ไทยหาแมงบอก
กูกิ่งทายเลย กูทายหมวก นี่เราเสียงเตือน
โว้ยเต มึงทายกวนกู
<laughs>
กูแพ้เลย
กูบอกเห็นอ่ะ
ปลาคือลม มึงเห็นกูเห็นหยัง ซักเปล่าวะ
เออ
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาซักเปล่า
แล้วก็สีมาเล่นเกมนะ
เฮ้ยเอฟยังออกเบิ่ง มาเอ้ยเบิ่งผู้สาวปลาหีบ่ะ
ให้ให้เบิ่งผู้สาวปาหี
เอฟซี
ขอโซ่ตึงหน่อย จับกล่องให้จับกล่องให้ ไม่รู้จับเอง
อันนี้แม่คอมอยู่ว่ะ
เฮียมันมาตอก
ผมก็ไปล้างการงาน ผมก็ไปล้างการงาน
แป๊บนึงด้วย เดี๋ยวก่อนเล่นโซ่เล่นโซ่เดี๋ยวกูถ่ายอยู่
เด่นนี่หัวบอกเอ้าอะไรน่ะ
อัดโตก็ได้ อืม เอาลง YouTube ไปดิ
เออมึงมึงมึงส่งมาให้กูเลย
เออ แม่งแบบมั่วแม่ง
ทางมัน
ตีไก่เนี่ย
สั่งมาสั่งมาสั่งมา
<laughs>
โอ้โหเหล่นกับใครเนี่ย
ฮะ
เขาเขาเหล่นกับใครเนี่ย
โอ้โห
ผมก็ไปล้างการงานสมมุติก็บ่ได้ถือไป
เดี๋ยวขอไปสัมผัสบอกเอ็มต่อ
เตยายายา โอ้ย อีหยังของมึง
เออเอ็มยังเล่นตึงอยู่ เล่นยังอันนี้สัมผัสใหม่
หัวมันไม่ดี
เล่นไหมครับบ่
เนี่ยกูยิงหัวมันไม่หัวมึง
เอ้าตัวเดียวก็บวยอยู่ไทยมา
เดี๋ยว กูยิงหัวมัน
ตอนออกมากัน
นี่ลูกเตี้ยเตี้ย ห่างเขา
ไม่ครับ
ไทยฮะพอ
มาลูกเตี้ยเตี้ยเตี้ย
อู้อีเหลือง
อย่าได้ดีดี
ขอยิงหัวเน้นๆ เชดหัวแตกว่ะเชดโด
บักผักมันมันมัน
กองกับสางสองที่ล่ะ
กูว่ากูสั่งว่าเป็น
เป็นซี พี เค เอ็กซ์ หกเอาบอกกูสั่งให้ กูสั่งเป็นอยู่ สองกูเรียนนี่กูสั่ง
มันอันนี้แม่
เฮ้ยกูตึงว่ามึงอะนะตึงหัว
เรื่อง วันนี้ก็ต้องโหลดของสตรีมเกมมา
เอาให้แล้ว
เบิ่งสภาพของเฮาเออ
ฮะพี่ผาก็ยิงกูถึงเลย
ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ